ตอนนี้อาจารย์กำลังแกะไอ้พระไตรปิฎก
อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์ครับ
ท่านคะ นิมนต์เพราะว่าตรงกลางเหรอคะเพราะว่าจะได้ทราบว่าท่าน
อ๋อ ท่านท่านนน
กำลังแกะไอ้สลักพระไตรปิฎกอยู่
อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์ครับ
นี่นะ
ที่ครับผม
มันเกี่ยวกับการอุปสมบท
เป็น
ครับผม
แล้วก็ การถวายกฐินพระกฐินแล้วก็การเข้าปริวาส
ครับผม ครับผม
อืม
อันนี้เป็นภาษา
ภาษาเมืองภาษา
ภาษาล้านนา
ภาษาลานาภาษาขืนนี่แหละ
ภาษาไต้ขืน
อ๋อ
ภาษาใต้ขืนเจียงตุง
เจียงตุง
อันนี้วัตถุประสงค์ในการจัดทำนี่เพื่ออะไรครับ จัดทำ
เพื่ออนุรักษ์ไว้
แล้วปัจจุบันนี้คนพม่านี่พูดอ่านเขียนตัวนี้ได้ไหม
ภาษาอันนี้ไม่ใช่ภาษาพม่า
เป็นภาษาไทยเคิน
ภาษาพม่าเป็นอีกแบบ
ภาษาไทยเคิน เป็นยัง
นี่ไว้สอนสำหรับคนคนไตคนขืน
คนไต้คนขืนเฮานี่ภาษาล้านนากับอันนี้เป็นอันเดียวกันครับแต่ว่าอันนี้มันตัวกลมๆไปหน่อยเหมือนกัน
คนเมือง ครับ
อ่า มันตัวมันกลมๆเหมือนภาษาพม่าแต่ว่าความจริงมันก็ภาษาเชียงใหม่กับภาษาอันนี้เหมือนกันครับ
อันนี้อันนี้ว่าอย่างครับ
อันนี้สีมา
สีมา
อ่า
วิ
วิปัตติ
วิปติ
อ่าวิบัตินั่น
เอ่อสีมาวิบัติ
อ่าสิบเอ็ดประการ
สิบเอ็ดประการประการอ้อ มันมันกระตัว
อ่าอันนี้เป็นตัวระอันนั้นเป็นตัวป้าระซ่อน
ประการ ครับ ประการ
ครับที่ที่เรียนปริยัติก็คือเขาใช้ภาษานี่ครับที่เรียนปริยัติคือนัก
อ๋อ
พระปริยัติที่เนี้ยเขียนเขียน
ธรรมตรี
อ่าเขียนว่าตรงเนี้ย
อะไร เขียนไทยไทยไทยเขินนี่นะ
อ่า
ครับตั้งแต่ไอ้นักธรรมตรีถึงเอกครับใช้ภาษานี้กัน
ตอนนี้มีนักเรียนอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
นักเรียนทั้งหมดก็ประมาณร้อยกว่า
ไฟฟ้า
สอบว่า นักเรียนทั้งหมดประจำปีปีนี้ประมาณ สามร้อยสามร้อย
โอ้
ถ้าถ้านักเรียนเขาจบชั้นเอนี่เขาไป
ถ้าสอบมาสอบที่นี่มันหมดครับ
สอบที่นี่
แต่ว่าตอนนี้มันก็มันสร้างใหม่
สั่ง
สร้างใหม่มันมีสถานที่แค่ก็เลยแยกสาขา
อืมจากสาขาไปต่ำเมืองนี่นะ
อ่า
ผมผมมางวดที่แล้ว
เวลาสอบมาสอบที่นี่
สอบมาสอบที่หมด
มางวดที่แล้วเขาสอบพอดีตรงนี้เลย
อ๋อ
จัดข้างล่าง
เมื่อเขาจบนักธรรมเอกนี่เขาไปต่อไหนครับอาจารย์
ทำเอกไปต่อทางไทยก็มีไปพม่าก็มี
ถ้า
อืม
แล้วแต่อยากจะไป
ทางทางทางพม่าเขามีสำนักเรียนที่สูงกว่านี้
มีมีมี
ที่ไหน
ยางกุ้ง
ที่รัฐ
ยางกุ้งยางกุ้งน้ำมันทะเล
ครับ ที่จบนักธรรมเอกแล้วต่อที่นี่เรียนที่นี่ไม่มีละ
ไม่มี
จบนอกจากบาลี บาลีเรียนทำถึงก็เรียนทำเก้าก็ครับ ถึงก็
ถึงครับถึงครับ
ถึงที่นี่เลย
ไม่ใช่ไปต่อทางไทย
ไปต่อที่ไทย นี่ที่นี่ไม่ถึงเรียนทำ
ไม่ใช่ ถ้าถึงก็ถึงแค่ประโยคสี่
เรียน ประโยคสี่
ไปต่อทางไทย
ประโยคสี่ไปต่อไทย
ต่อไทย
ซ้อมต้องซ้อมภาษาไทยดี
อืม
อาจารย์ครับเป็นยังไงบ้างตัวหนังสือ
ก็ผมเคยผมเคยพยายามเรียนแล้วนะ
อันนี้ อันนี้ใช้ ใช้มือนะครับอาจารย์
handmade นะครับในพระอาจารย์เป็นผู้สลักเองเป็นผู้
เนี่ยผู้สลักเอง
จารึกเอง
แล้วก็อันที่พระไตรปิฎกนั่นแหละ
ครับ
เกะสลักไว้ที่อันสุดอันก่อสุดกุงพุ่น
อันนี้สิบเอ็ดประการ
อ๋อคือพระไตรปิฎกที่พระอาจารย์เขาแกะ
พระธาตุสุดกุงพุ่น
สีมาวิปติหรือว่า
สลักนี่คืออยู่บนไอ้
อันนั้นพระ
สีมาวิบัติ
ชเวดากอง
ไตรปิฎก
สิบเอ็ดประการ
นะครับ
อ๋อช่วยดากอง
แล้วก็
ปิตาสีมาสีมาอันนิมิตหักขาดนะหักขาดมันหักหักไปอืม
มันขาด มันไม่ไม่ได้
อืม
นั่งบางทีทำสังฆกรรมอยู่ฝนตก
แล้วก็ ฉายานิมิตตาสีมาสีมาอันเอาเงามากระทำเป็นลูกนิมิตอืม
อืม
ที่มีค่ะอันนี้เป็นมหาใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าบาลีผมรู้
นั่นแหละ
ถ้าบาลีผมรู้แต่ไอ้แปลนี่ผมไม่รู้
ก็นั่นแหละอ่านอ่านคือไปเลยเพราะว่าอันนี้มันเป็นบาลีอันนี้เป็น
แต่ อ่าครับ จริงๆเป็นบาลีแต่เป็นภาษามคธ
ครับ ครับบาลีแล้ว
ได้ความรู้มาก
อันที่อ่านอ่านอ่านคือเนก็เพื่อว่าอ่านว่ามันเหมือนตั้งไทยมันก็คือไหนก็ใจว่าเขาหู้เลยลาดในเขาใจ
อ๋อค่ะใช่ อ๋อใช่ค่ะ
อืม
อ่าทุกปีเขาหู้อยู่
ค่ะค่ะ
คือคืออันนี้ผมพูด
อันที่ปีลาดเนี่ยคือว่ามันเหมือนของไทยมันก็คือหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หนึ่งตัวหนึ่งตัวนี่ของไทยใจหลายตัว
อ๋อค่ะอ๋อ
เออ
กำเข้าลาดได้จ่องเหมือนก็เป็นมันเหมือนละเหมือนดินในฟ้าละ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นภาษาพม่านะ
ถ้าภาษาพม่ากับภาษานี่จะต่างกันนะอาจารย์จะไม่เหมือนกัน
อ่า ถ้าภาษาพม่าเนี่ยถ้าแต่ว่าใกล้เคียงกับใกล้ที่สุดแบบบาลีนะถ้าบาลีนี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะใครเหมือนกันเนี่ยนะ
ครับ
อืม
อ๋อ
ถ้าบาลีนะถ้ากำอูนี่ต่างกันดินในฟ้า
อ๋อครับครับ
เออ
เออถ้าภาษาอูนี่นะ
เพราะตัวนี้ต้องเหมือนกันทั้งเกือบหมดแหละ
เออเกือบหมดอ่ะบาลีเนี่ยเกือบหมดพม่ามานะอ่า
เพราะเป็นวินัย อันนี้เป็นวินัย
อ่า
วินัยปิฎก เก่งมากเลยครับท่าน
ปิตาสีมาสีมาอันนิมิตหักขาดนะหักขาดมันหักหักไปอืม
มันขาด มันไม่ไม่ได้
อืม
นั่งบางทีทำสังฆกรรมอยู่ฝนตก
แล้วก็ ฉายานิมิตตาสีมาสีมาอันเอาเงามากระทำเป็นลูกนิมิตอืม
อืม
ที่มีค่ะอันนี้เป็นมหาใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าบาลีผมรู้
นั่นแหละ
ถ้าบาลีผมรู้แต่ไอ้แปลนี่ผมไม่รู้
ก็นั่นแหละอ่านอ่านคือไปเลยเพราะว่าอันนี้มันเป็นบาลีอันนี้เป็น
แต่ อ่าครับ จริงๆเป็นบาลีแต่เป็นภาษามคธ
ครับ ครับบาลีแล้ว
ได้ความรู้มาก
อันที่อ่านอ่านอ่านคือเนก็เพื่อว่าอ่านว่ามันเหมือนตั้งไทยมันก็คือไหนก็ใจว่าเขาหู้เลยลาดในเขาใจ
อ๋อค่ะใช่ อ๋อใช่ค่ะ
อืม
อ่าทุกปีเขาหู้อยู่
คือคืออันนี้
ค่ะค่ะ
อันที่ปีลาดเนี่ยคือว่ามันเหมือนของไทยมันก็คือหนึ่ง
ผมพูด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หนึ่งตัวหนึ่งตัวนี่ของไทยใจหลายตัว
อ๋อค่ะอ๋อ
เออ
กำเข้าลาดได้จ่องเหมือนก็เป็นมันเหมือนละเหมือนดินในฟ้าละ
ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นภาษาพม่านะ
ถ้าภาษาพม่ากับภาษานี่จะต่างกันนะอาจารย์จะไม่เหมือนกัน
อ่า ถ้าภาษาพม่าเนี่ยถ้าแต่ว่าใกล้เคียงกับใกล้ที่สุดแบบบาลีนะถ้าบาลีนี่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะใครเหมือนกันเนี่ยนะ
ครับ
อืม
อ๋อ
ถ้าบาลีนะถ้ากำอูนี่ต่างกันดินในฟ้า
อ๋อครับครับ
เออ
เออถ้าภาษาอูนี่นะ
เพราะตัวนี้ต้องเหมือนกันทั้งเกือบหมดแหละ
เออเกือบหมดอ่ะบาลีเนี่ยเกือบหมดพม่ามานะอ่า
เพราะเป็นวินัย อันนี้เป็นวินัย
อ่า
วินัยปิฎก เก่งมากเลยครับท่าน เยอะมากเลย
เครื่องมือก็หลายอย่างนั่นแหละสติ๊กเกอร์คัตเตอร์อะไร
เครื่องแกะสติกเกอร์ใช่ไหมอาจารย์
อาตมาไปเรียนที่เชียงใหม่มาตอนที่เป็นเณรน่ะ
อ๋อ ผมเคยใช้เครื่องสติกเกอร์
เออใช่
เครื่องแกะสติกเกอร์ทำงาน art งานอะไร
เออเหมือนกันเหมือนกันอันนี้ก็ใช้เครื่องเกรดสติกเกอร์อยู่
แกะเสร็จแล้วก็มา แล้วก็น้ำยามากัด
เออน้ำยามากัด วันหนึ่งก็ประมาณหนึ่งแผ่นสองแผ่นนั่นแหละ
แต่ทุกวันนี้มีง่ายกว่านั้น
จริงเหรอ
เป็นเครื่องแกะหินอ่อนเลย
อ๋อ
จะแกะตามตัวหนังสือ แล้วเราก็เอาสีลงที
อ๋อ